เกรียงบาดเป็นไงบ้าง หนูจะโชว์แผลให้ดูนี่ เห็นไหมอ่ะ เนี่ยเห็นปะ มันเป็นรอยแบบ ลงไปแบบเนี้ย เพราะว่าแบบว่า คือเมื่อวานอะ จริงๆเทียนมันหกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าน้องฟอร์มไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เก็บมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเหมือนเมื่อวานก็เพิ่งจะว่าง ก็เลยไปเอา ซื้อไปตอนแรกอะเป็นคัตเตอร์ธรรมดาก่อนแบบอันเล็กๆเลย แล้วก็มาแบบแงะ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 ใช่ไหมพอสักพักรู้สึกว่าสนุกดี feel แบบเขาเรียกว่าเหมือนอะไรอะเหมือนแกะสลักอะแล้วหนูก็เลยแบบชอบไง หนูก็เลยนั่งค่อยๆปะติ้วปะติ้วทำไปเรื่อยๆ พอสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่า หนูอะ ทำเกรียงนานกันไอ้แบบว่าเอาคัตเตอร์มาขูดนานเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วมันยังแบบไม่ถึงไหนเลยอะแบบไม่ถึงไหนเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูจำเป็นจะต้อง move ตัวเองเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นก็เลยเดินไปซื้อเกรียงมาใช่ไหม แต่มันเป็นเกรียงใหม่นะทุกคนแบบทุกคนแบบสบายใจหายห่วงได้คือเห็นทุกคนแบบมีคนพูดว่า เกรียงมันแบบมีสนิมหรือเปล่าไม่คือหนูแบบเพิ่งซื้อใหม่แกะกล่องมาเลย แล้วก็เอามาทำใช่ไหมมันก็เป็นแบบอันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วพอสักพักหนึ่งเราก็เอ้ยสนุกดีสนุกดีแบบ แต่คือทุกคนเข้าใจคำว่าแบบเวลาเกรียงมันด้ามจับมันไม่ได้ขนาดนั้นปะมันไม่ได้แข็งแรงมากเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมหนูก็เลยแบบโอ้ไม่เอาละจับตรงที่มันเป็นขอบเกรียงเลยอะเดี๋ยวหนูไปเอารูป <laughs> ไปเอาเกรียงเลยดีกว่า <laughs> อุ้ย ทำไมกล้องนี้มันไม่ค่อยชัด แล้วคือนี่ทุกคนนี่คือผลงานของหนูเมื่อวาน นี่เกรียงอันนี้เลย แล้วพอทีนี้เสร็จใช่ไหมหนูก็จับแบบนี้อยู่ แล้วก็ขูดแบบแงะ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 แต่พอสักพักนึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันต้องใช้แรงเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยน้องฟอก็เลยจับแบบจับตรงขอบตรงเนี้ย <laughs> ด้วยความแบบเขาเรียกว่าอะไร โง่เขลาเหรอ ไม่สิ ใช้คำว่า รู้เท่าไม่ถึงการละกัน หนูก็เลยจับตรงนี้เลยเนี่ยเข้าล็อกเป๊ะๆแล้วก็กดปากลงไป แล้วก็สัมผัสได้ถึง ความบาดบางอย่างในชีวิต <laughs> เกิดขึ้น แล้วก็เลยได้ เป็นแผลอันนี้มา <laughs> หนูอาจจะซนไม่ใช่ซนคือหนูรู้เท่าไม่ถึงการแล้วกันใช้คำนี้ แล้วพอทีนี้เสร็จ ตอนแรกมันยังไม่เลือดออกใช่ไหมหนูก็ไม่ได้อะไร ก็แบบทำต่อไปเรื่อยๆ พอสักพักหนึ่งเหมือนแบบโอ้เราเห็นแล้วเราก็เลยเอานิ้วอะทำอย่างแบบแงะออกมานิดนึงพอสักพักหนึ่งเลือดมันพรว ออกมาเยอะมากแล้วหนูก็เลยแบบแย่แล้ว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 แบบพอสักพักหนึ่งก็คือแบบเลือดอาบเลยทีนี้แล้วก็เพิ่งมาสังเกตดูเหมือนจะแบบโดนหลายตรงด้วยเหมือนกันแต่แค่แบบไม่เข้าไปข้างใน ค่าปาเตอร์30 บาทยังโชคดีที่ น้องฮอมมีปาเตอร์ แปะอยู่คือเมื่อวานอะแปะอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีเล่นเปียโนด้วยแต่ว่าตอนเล่นเปียโนมันแบบ มันขัดมืออะก็เลยแกะออกแล้วพอทีนี้เสร็จตอนอาบน้ำสระผมก็คือแบบแสบมากก็เลยต้องไปเอามาแปะใหม่ <laughs> เป่าเพียงเพียงเป่าให้หน่อยครับ <laughs> เป่าให้หน่อย <laughs> แบบ แล้วก็รู้สึกซุ่มซ่ามคือ เขาเรียกว่าอะไร คือปีเนี้ยหนูชงร่วมใช่ไหม แบบชงเยอะอะ ชงประมาณ 75% แล้วพอทีนี้เสร็จหนูก็เคยแบบเหมือนไปถามหมอดูใช่ไหมว่าแบบว่า เนี่ยหนูชงจะชงเรื่องอะไรแล้วเขาก็พูดว่าแบบ เรื่องสุขภาพอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแล้วหนูก็ไม่คิดว่าแบบ หนูจะโดนเยอะขนาดเนี้ยคือตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะที่ เมื่อตอนนู้นแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าท้องเสีย ปวดท้องแล้วก็มาโดนอันนี้บาดอีกแล้วก็เมื่อเช้าอ่ะคือ เหมือนหนูอ่ะใช้เหมือนมีดโกนใช่ไหม แล้วพอสักพักหนึ่งหนูก็อาบน้ำแล้วหนูก็อาบน้ำไปเรื่อยๆแล้วพอสักพักตอนที่มาทาครีมอ่ะก็คือแบบตรงศอกหนูหนูก็โดนบาดอีกอ่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำไมนะ คนเรามันถึงแบบว่า ชงได้ขนาดนี้ นั่นแหละ